สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณนะคะเข้าสู่ช่องของยูมิอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะ เราจะมาในหัวข้อที่มีชื่อว่า คนที่ใช่จะมาเมื่อไหร่นะสำหรับคนที่คุณกำลังรอคอยคนที่ใช่เข้ามาทำให้หัวใจคุณฟูขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะโอเค ก่อนที่เราจะไปเลือกหน้าไพ่กันนะคะยูมิต้องขอขอบคุณคอมเมนต์นี้ด้วยนะคะ บอกว่า พลังงานตรง มากๆนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ แม่หมอโอ้อ่านแล้วใจฟูเลยนะคะที่ พี่ไพ่ส่งพลังงานมา แล้วก็ยูมิสามารถที่จะสื่อสารแล้วก็ถ่ายทอดออกไปให้คุณนะคะ ก็ขอบคุณคอมเมนต์นี้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณด้วยนะที่กำลังดูคลิปของยูมิอยู่ตอนนี้นะคะ โอเค ก่อนที่จะเลือกหน้าไพ่นะคะ ใครเข้ามาใหม่ยูมิฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะได้ทำคลิปนะคะ ส่งพลังงานดีๆออกมาให้คุณอยู่ทุกๆสัปดาห์เลยนะคะ โอเคอ่ะยูมิมีแพหน้าไพ่นะให้สามใบนะคะ ใบที่หนึ่งค่ะ ใบที่สองแล้วก็ใบที่สามค่ะ ให้คุณทำสมาธินะคะ เลือกหน้าไพ่ที่ดึงดูดสายตาคุณมากที่สุดนะ จากนั้นเราไป รับฟังคำทำนายกันว่าคนที่ใช่ของคุณนั้นจะมาเมื่อไหร่ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคุณนะคะที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าคนที่ใช่ของชาวกองหนึ่งเนี่ยจะมาเมื่อไหร่นะคะ แล้วก็ก่อนที่เราจะไปถามนางฟ้ากันเนี่ยยูมีขอเช็ค energy ของชาวกองหนึ่งก่อนนะคะ ว่ากองนี้ใช่กองของคุณหรือเปล่านะคะ ถ้าพลังงานตรงฟังต่อนะคะ แต่ถ้าไม่ตรงคุณลองไปเลือกกองอื่นดูนะ กองนี้อาจจะไม่ใช่กองของคุณนะคะ สิบดาบนะคะ The Death นะคะ Ten of Wands แล้วก็มี The Devil นะคะ โอเคค่ะสำหรับ energy ของชาวกองที่หนึ่งนะคะมิมองว่า บางท่านเนี่ยเกิดในราศีพิจิกเนาะแล้วก็อีกท่านหนึ่งเนี่ยจะเกิดในราศีมังกรนะคะ เกิดในเดือนมกราคมหรือไม่ก็เดือนพฤศจิกายนนะคะ เพราะว่าเป็นไพ่ประจำตัวขึ้นมาเนาะเอ่อแล้วก็ดูเหมือนว่าชีวิตช่วงนี้ของคุณนะคะ ถ้ามองในเรื่องของด้านการงานนะยูมิมองว่า เอ่อที่ผ่านมาเนี่ยคุณทำงานแบบหนักหนักมากนะคะ รับผิดชอบหน้าที่อะไรหลายๆอย่างนะคะ เหนื่อยนะ ช่วงนี้ดูคุณเหนื่อยนะคะ แล้วก็บางท่านเนี่ยเลือกที่จะจบจากงานเดิมนะคะ ก็คือตอนนี้อาจจะมีการลาออกจากที่ทำงานเดิมหรือว่าเลิกทำเลิกทำในสิ่งที่ทำทำอยู่ค่ะ หรือว่าสมมติคุณตอนนี้คุณอาจจะ เอ่อ เปิดขายของออนไลน์นะคะ ขายของออนไลน์เนาะ แต่ทีนี้รู้สึกว่า เอ้ย มันขายไม่ดี มันไม่ work นะคะ คุณก็เลยแบบเลิกทำไปแล้ว เพราะว่าที่ผ่านมาคือมันเหนื่อยเหลือเกิน แล้วก็ผลตอบรับที่ได้เนี่ย มัน มันไม่เข้าเป้านะคะ ก็คือคุณเลิกที่จะทำสิ่งสิ่งนี้ดีกว่านะคะ แล้วก็ในแง่ของคนที่ทำงานประจำเนี่ย เหมือนคุณก็เอ่อออกจากงานแล้วนะคะ ออกจากงานแล้ว หรือว่าตอนนี้ที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ คุณได้ยื่นใบลาออกแล้ว เห็นเป็นพลังงานประมาณนี้ ช่วงนี้ดูคุณค่อนข้างที่จะ เหนื่อยนะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตเข้ามานะ ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวกองที่หนึ่งนะคะ แล้วก็เห็นเป็นถ้ามองในแง่ของความรักเนี่ยคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองนี้เนาะ มันก็เป็น energy ของเหมือนแบบว่า คนโสดหรือว่าคนที่กำลังรอคนใหม่ๆ เข้ามาทำให้คุณใจฟูนะคะ บางท่านก็อาจจะเพิ่งจบจากความสัมพันธ์เพิ่งเลิกกับแฟนคนเดิมมานะคะ หรือว่าอาจจะแบบว่าเลิกคุยกับคนคุยเก่าไปแล้วนะคะ มีความเป็นไปได้เนาะ แล้วก็ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาก็คือดูเหมือนคุณค่อนข้างที่จะ เอ่อเหนื่อยนะ แล้วก็บางท่านเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเจ็บปวด บางท่านเนี่ยก็คือเอ่อเจอเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้าง toxic นะคะ คุณก็เลยเลือกที่จะจบ แล้วก็เอ่อออกมาจากความสัมพันธ์ตรงนั้น แล้วก็มองหาความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะคะสำหรับชาวกองที่หนึ่งเนาะ โอเค พลังงานตรงกับคุณไหมคะ ถ้าตรงฟังต่อนะ โอเค เดี๋ยวเรามาถามนางฟ้ากันนะคะว่านางฟ้าคะ คนที่ใช่ของชาวกองที่หนึ่งเนี่ย เขาจะมาเมื่อไหร่คะอ่า คนที่ใช่ของชาวกองหนึ่งจะมาเมื่อไหร่คะ Take action นะคะ Take action แปลว่าอะไร แปลว่าให้คุณ ลงมือนะคะ ลงมือที่จะแบบว่า มองหาความสัมพันธ์ครั้งใหม่อ่ะอาจจะ แต่งตัวสวยๆนะคะ หรือว่าเข้ากลุ่มสังคม เข้ากลุ่มที่แบบออกไปพบเจอผู้คนให้มากขึ้นนะคะ ให้มากขึ้นอ่ะถามนางฟ้าต่อนะคะ แล้วแล้วเมื่อไหร่คนที่ใช่เขาจะมาให้ทำให้ชาวกองหนึ่งเขาใจฟูคะ ยังไม่ใช่ตอนนี้ ยังไม่ใช่ตอนนี้ เพราะฉะนั้นคุณอย่ารีบร้อนนะคะ อย่ารีบร้อนนะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะว่า พี่ไพ่เขามีอะไรอยากจะบอกเรานะคะ วู้ The Magicians โอ้ โอ้โอ้ Strength ว้าว ไพ่สว่างมากอะ อะไรคะ อ้าว Seven of Pentacles ค่ะ X of Cup นะ โอเค ไม่วางไว้ตรงนี้ ขออนุญาตจับไพ่ สำหรับ energy ของชาวกองที่หนึ่งอะค่ะ ดูเหมือนว่าช่วงนี้คุณเพิ่งจะจบความสัมพันธ์มาเนาะ แล้วก็บางท่านก็เพิ่งออกจากงานมานะคะ ดูชีวิตของคุณตอนนี้ก็คือมีเรื่องที่จะต้องแบบว่าให้จัดการแล้วก็โฟกัสไปมากกว่านะคะ แต่ว่าใครที่ เอ่ออยากมองหาความสัมพันธ์ใหม่ๆเนาะเอ่อหลังจากนี้ค่ะ คุณอาจจะต้อง take action แล้วก็ลงมือทำลงมือทำในที่นี้หมายความว่าคุณอาจจะแบบว่าเอ่อแต่งตัวแต่งหน้าให้ให้สวยขึ้นยิ่งกว่าเดิมนะอาจจะที่สวยอยู่แล้วก็ให้มันสวยให้ดูดีมากกว่าเดิมนะคะ แล้วก็อาจจะไปเข้ากลุ่มสังคมนะออกไปจิมออกไปฟิตเนสออกไปวิ่งสวนลุมหรือว่าเอ่อออกไปทำกิจกรรมที่แบบทำให้พบเจอผู้คนมากยิ่งขึ้น หรือเพื่อนชวนปาร์ตี้ที่ไหนก็คือให้ให้คุณแบบว่า อ่าอย่าอยู่เฉยๆอย่าอยู่เฉยๆเนาะรอให้คนเข้ามานะตัวคุณเนี่ยก็ต้องออกไปด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าถามนางฟ้าต่อว่าอ่าถ้าถ้าแบบว่าเรา take action ลงมือทำแล้วคนที่ใช่เขาจะมาเมื่อไหร่คะนางฟ้าบอกว่ายังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมนะคะ ตอนนี้อาจจะเป็นเพราะว่าแบบชีวิตคุณช่วงนี้ยังเพิ่งเพิ่งมีอะไรหลายอย่างที่จะต้องทำที่จะต้องจัดการนะคะ แล้วตรงนี้พี่ไพ่บอกว่าอะไรเอ่อพี่ไพ่บอกว่า เอ่อตัวคุณเป็นคนเก่งนะ มีเป็นเป็นพลังงานของ The Magicians ขึ้นนะคะ คุณมีเอ่อ Magician แล้วก็ขึ้นกับ Strength ด้วยเนี่ยยูมิมองว่าเอ่อตัวคุณเป็นคนเก่งนะคะ แล้วก็เป็นคนมีความสามารถเนาะ มีความสามารถเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อให้ให้โฟกัสไปที่เรื่องของการงานนะคะ แล้วก็การเงินไปก่อนนะคะ ช่วงนี้นะสำหรับชาวกองที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ยูมิมองว่าเอ่อหลังจากที่คุณเดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้นได้ได้ได้แล้วนะความสัมพันธ์ครั้งเก่าใช่ไหมคะ ก็ ตัวคุณเป็นคนมีความสามารถเนาะ มีทักษะในการสื่อสารนะคะ ยูมิมองว่าคนที่มีบุคลิกแบบนี้ค่ะเอ่อยังไงก็แล้วแต่เนี่ยคุณสามารถที่จะคนดีๆนะดึงดูดคนดีๆ ดึงดูดความรักดีๆ เข้ามาได้แน่นอนนะคะ แต่สำหรับชาวกองหนึ่งแล้วมองว่าเอ่อตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมนะ ที่จะแบบมีคนเข้ามาหาคุณนะ ซึ่งยูมิมองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ เพราะว่าให้พวกเราคิดซะว่าแบบ ช้าๆได้พร้าเล่มงามเนาะคุณจบจากความสัมพันธ์ครั้งเก่าแล้วคุณจะแบบให้คนใหม่เข้ามาเลยทันทีทันใดเนี่ยถ้ามันยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมเนี่ยเพราะถึงยังไงก็ต้องแบบจบความสัมพันธ์อยู่ดีนะคะนะน้องฟ้าก็เลยบอกว่าตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมสำหรับชาวกองที่หนึ่งนั่นเองนะคะ ก็เป็นกำลังใจนะให้กับชาวกองที่หนึ่งค่ะยูมิว่ามองว่าคุณอ่ะเข้มแข็งแล้วก็สตรองอยู่แล้ว แล้วก็มีเป็นพลังงานของคนเก่งนะคุณสามารถที่จะผ่านสถานการณ์ตรงนี้ไปได้แน่นอนแล้วคนที่ใช่คนดีๆเนี่ยจะเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอนนะคะ ชาวกองหนึ่งโอเค เป็นกำลังใจให้นะ ก็ยูมิมีเท่านี้นะคะสำหรับชาวกองหนึ่ง เจอกันคลิปหน้านะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะสำหรับคุณนะที่เลือกไพ่ใบที่สองนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าคนที่ใช่ของชาวกองที่สองเนี่ยจะมาเมื่อไหร่นะคะ ก่อนอื่นยูมิขอเช็ค energy ของคุณก่อนนะชาวกองสองว่าเออใช่พลังงานใช่เออเหตุการณ์ชีวิตของคุณช่วงนี้หรือเปล่านะคะ ถ้าตรงฟังต่อนะคะ แต่ถ้าไม่ตรงคุณลองไปเลือกกองอื่นดูนะ กองนี้อาจจะไม่ใช่กองของคุณนะคะ เพราะว่าเป็นคลิปรวมเนาะต้องเช็ค energy คุณซะก่อนนะ เพราะว่ามันไม่ใช่ดวงส่วนตัวเนาะโอเคค่ะ ถามพี่ไพ่กัน พี่ไพ่คะ energy ของชาวกองสองช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ ว้าว Two of Cups นะคะ มีอะไรอีกครับผม ว้าว Two of Pentacles นะ อ้าว ใบนี้หล่นเอาใบนี้ Four of Swords นะคะ อ่า วู้ The Temperance นะคะ Energy โอเคเลยสำหรับชาวกองที่สองนะคะสำหรับชาวกองที่สองนะ คุณอาจจะเอ่อเกิดราศีธนูนะคะ เห็นไพ่ Temperance ขึ้นเนาะ คุณอาจจะเกิดราศีธนูหรือว่าเกิดในช่วงเดือนเอ่อปลายพฤศจิกายนธันวานะคะ มีความเป็นไปได้เนาะ ในบางท่านเนาะยังมีมองเห็นคุณเอ่อ handle งานมากกว่า สอง งานขึ้นไปนะคะ บางท่านเนี่ยทำงานเอ่อทำงานประจำด้วยนะคะ แล้วก็ตอนเย็นหลังเลิกงานหรือว่าช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็คือมีงานเสริมด้วย แล้วก็ในบางท่านนะคะเอ่อตอนนี้คุณก็ได้ทำงานได้ทำงานที่ที่คุณชอบนะ เห็นเป็นพลังงานของความเอ่อพึงพอใจขึ้นมานะคะ หรือว่าตอนนี้เพิ่งอาจจะได้ร่วมหุ้นลงทุนนะคะ กับหุ้นส่วนนะคะ กับเอ่อ partner นะ ที่คุณแบบว่า happy ที่จะทำงานกับเขานะ เพราะว่าบางท่านอาจจะแบบว่า เอ่อมีร้านกาแฟนะคะ ตอนนี้คุณก็เอ่อลงทุนร้านกาแฟกับเพื่อนสนิทของคุณนะคะ กับเอ่อรุ่นพี่รุ่นน้องที่คุณสนิทกันนะคะ มีความเป็นไปได้นะคะ อาจจะเพิ่งแบบร่วมมือกันนะคะ ร่วมมือกันเนาะ เปิดร้านหรือว่าทำ กิจการงานที่แบบว่าเกิดขึ้นมาจากความชอบของตัวเองนะคะ แล้วก็เห็นเป็นพลังงานของบางท่านเนาะ อาจจะ เพิ่งออกจากงานนะคะ หรือว่าอาจจะอยู่ในช่วงพักร้อนนะคะ เห็นเป็นพลังงานของความนิ่ง ความพักผ่อนนะคะ อาอาจจะเป็นไปได้ว่าบางท่านเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงที่เอ่อออกจากงาน แล้วก็แบบว่ารองานอยู่นะคะ ก็คือนิ่งอาจจะยังไม่ไม่ไม่ยังไม่ได้หางานนะคะ แต่มองว่าในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ คุณจะได้มีการโยกย้ายนะคะ โยกย้าย โยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่นะคะ อาจจะเอ่อเดินทาง มีการเดินทางเนาะ อาจจะไปเดินทางไปในที่สถานที่ที่มีน้ำหรือมีน้ำล้อมรอบนะคะ หรือว่าถ้าไปต่างประเทศเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มว่าได้ย้ายไปในประเทศที่ที่เป็นเกาะหรือว่ามีน้ำล้อมรอบนะคะ เป็นไปได้เหมือนตอนช่วงนี้คุณกำลังอาจจะแบบ รออยู่นะคะอืม อ่า เช่นมีหลายท่านเนาะอาจจะมีสอบสอบไปงานเกาหลีนะคะ งานเกาหลีเนาะเกาหลีก็เป็นเกาะใช่ไหมคะคุณอาจจะรออยู่อาจจะแบบว่าอืม อ่าสอบไปแล้วแหละรอประกาศผลสอบนะคะ ถ้าสอบผ่านหรือว่านายจ้างแบบว่า offer งานมาให้เนี่ยคุณก็มีโอกาสที่จะเอ่อเดินทางโยกย้ายไปที่ประเทศเกาหลีใต้ไปทำงานนะคะ ก็เป็นได้นะเห็นเป็นอีกอีก energy หนึ่งนะคะ energy หนึ่งก็คือเป็นคนที่ทำงานมากกว่าสองงานขึ้นไปนะคะอีก energy หนึ่งก็มองเห็นเป็นพลังงานของคนที่เอ่อรอคอยงานรอคอยที่จะเปลี่ยนถ่ายโยกย้ายที่อยู่นะคะ มีความเป็นได้หรือว่าในอีกระยะหนึ่งเนี่ยเอ่อคนคุณที่เข้ามาเลือกกองนี้ค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางในเร็วๆนี้นะ อย่างที่มีบอกเนาะเห็นเป็นพลังงานของการเดินทางแล้วก็โยกย้ายนั่นเองนะ โอเค พลังงานตรงกับคุณไหมคะ ถ้าตรงกับคุณฟังต่อนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาถึง คำถามสำคัญกันนะว่าค่ะว่า สำหรับชาวกองที่สองค่ะ นางฟ้าคะ คนที่ใช่ ชาวกองสองคนที่ใช่ จะมาเมื่อไหร่คะ Energy ดีขนาดนี้ คนที่ใช่ ชาวกองสอง จะมาเมื่อไหร่คะ Take action นะคะ take action ให้คุณลงมือทำนะคะ ลงมือทำ take action นะ ถ้า take action แล้วคนที่ใช่มาเมื่อไหร่คะ You ready อ่ะ คุณพร้อมแล้ว คุณพร้อมแล้วแหละ อ่ะ คุณพร้อมแล้วแหละ อ่ะ อีกใบหนึ่ง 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 อ่า เวลาที่เหมาะสม เวลาที่เหมาะสม โอเค เข้าใจได้ เข้าใจได้ อ่า เดี๋ยวสลับมุฟมุฟก่อน อ่ะ นางฟ้าบอกให้คุณ take action นะคะ take action นะ แล้วก็ อ่ะ คุณพร้อมแล้วแหละ คุณพร้อมแล้วแหละนะ คุณพร้อมแล้วแหละ คนที่ใช่ นางฟ้าบอก เขาจะมาในเวลาที่เหมาะสมนะ อืม โอเค แล้วลักษณะของคนที่ใช่ที่จะมาในเวลาที่เหมาะสมเนี่ย ของชาวกองที่สองอะค่ะ เขามีเป็นคนลักษณะยังไงคะ พี่ไผ่ นางฟ้าบอกว่าจะมาในเวลาที่เหมาะสม และลักษณะของเขาล่ะคะ ลักษณะของเขา ลักษณะของเขา วู้ ราชาถือเหรียญ โอเคครับผม มีอะไรอีก The Devil นะคะ Queen of Swords นะคะ แล้วก็ อีกใบหนึ่งค่ะ โอ้ Queen of Cup โอ้โห Energy ดีมากคนคนนี้ นะคะ สำหรับชาวกองที่สองนะคะ คนที่ใช่ ของชาวกองที่สองนะคะ อืม เขาจะมาในเมื่อเวลาที่คุณพร้อมนะคะ คุณพร้อมนะ แล้วก็เดี๋ยวคนที่ใช่เนี่ยนางฟ้าบอกเขาจะมาเองในเวลาที่เหมาะสมนะคะ เพราะว่าอะไร มาดูลักษณะของคนที่ใช่ของคุณกัน โอ้โห พลังงาน King Queen ขึ้นเนี่ย คุณไม่ต้องห่วงเลยนะ เอ่อ เห็นเป็น The Devil ขึ้นนะ เขาอาจจะเป็นคนชาวราศีมังกรก็ได้ เกิดในเดือนมกรานะคะ คนที่ใช่ของคุณนะ เอ่อ คนคนนี้ค่ะ พลังงาน King Queen ขึ้นนะ ตรงนี้มองว่าดูค่อนข้างเขาค่อนข้างที่จะอารมณ์ค่อนข้างจะนิ่ง แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้ใหญ่มีวุฒิภาวะนะคะ ถ้าถามว่า เอ่อ จะ จะโตกว่าหรือว่าอ่อนกว่าคะ ดูคน ดูคนคนนี้เขาน่าจะโตกว่าคุณนะคะ โตกว่าคุณ ถ้าไม่ได้มีอายุเยอะกว่า ก็อาจจะเป็นความคิดความอ่านของเขาที่ค่อนข้างที่จะเป็นผู้ใหญ่เนาะ คุณดูสิพลังงาน King Queen ขึ้นเต็มเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ มีการตัดสินใจที่ค่อนข้างที่จะเฉียบขาดเฉียบแหลมนะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยก็เป็นคนที่จิตใจดีนะคะ เพราะเป็น Queen Cup เนาะ Queen เอ่อ Queen ถ้วยนะคะ เขาจะมีความที่แบบมี empathy เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เอ่อเห็นอกเห็นใจผู้อื่น คุณลองนึกลักษณะของคนญี่ปุ่นดูสิเออเป็นคนจิตใจดีแบบนั้นเลยนะคะนะคนคนนี้นะอืมถ้าได้อยู่ใกล้ด้วยมีความรู้สึกว่าแบบว่าอบอุ่นนะคะ อบอุ่นนะอบอุ่นนะคะ แล้วก็ในบางท่านเนี่ยคนคนนี้เขาอาจจะทำงานเกี่ยวกับ ธุรกิจกิจการที่เป็นงานกลางคืน พวกอาจจะผับบาร์รีสอร์ทนะคะ ร้านอาหารที่เขาแบบปิดดึกๆนะ หรือว่าจะทำงานโรงแรมนะ ในส่วนของเอ่อแผนกพวกที่เป็นแบบ rooftop bar หรืออะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่าขายเกี่ยวกับพวกแบบเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไวน์นะคะ เป็นไปได้นะคะ เป็นไปได้เนาะ แล้วก็ยูไม่มองว่าถ้าเขาเข้ามาแล้วเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะติดคุณนะ ติดคุณเนาะ เพราะว่าเป็นพลังงานของเอ่อ The Devil นะคะ ก็คือเป็นความความหลงใหลคลั่งไคล้อ่าคลั่งไคล้ในตัวคุณนะคะ ก็อารมณ์ถ้า ถ้าพูดง่ายก็คือจะเป็นคนที่ค่อนข้างติดแฟนนะคะ เขาจะค่อนข้างติดคุณนะอืม แล้วถามถึงเรื่องหน้าที่การงานเงินทอง คุณเจ้าของผับบาร์นะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะ หรือว่าคนคนนี้อาจจะไม่ได้เป็นเจ้าของผับบาร์ก็ได้เขาอาจจะเป็นเจ้าของกิจการอย่างอื่นนะ เพราะเห็นเป็นพลังงานเนี่ยค่ะ เอ่อ King ถือเหรียญนะคะ คุณดูราชาคนนี้สินั่งอย่างบัลลังก์อย่างมั่นคง เพราะแสดงว่าการงานของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมั่นคงนะเอ่อถ้าเขาเป็นเจ้าของกิจการนะคะ ก็คือค่อนข้างที่จะมั่นคงเลย แล้วก็เอ่อมีเงินนะคะ มีเงินฐานะทางการเงินโอเคเลยนะ คุณไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เรื่องหน้าที่การงานหรือการเงินของเขานะคะ หรือว่าบางท่านเขาอาจจะไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการเนาะ ถ้าเขาทำงานในองค์กรนะคะ อาจจะทำงานเป็นแบบ ระดับผู้บริหารนะคะ อย่างเช่นเขาอาจจะเป็นทำงานแบงก์ก็จริง แต่ว่าเขาอาจจะเป็นแบบผู้จัดการสาขาหรือว่าเป็นแบบ area manager คือบนบริเวณ area นั้นนะเขาจะเขาจะดูหลาย ๆ สาขา มีความเป็นไปได้อ๋อเพราะฉะนั้นงานเงินเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเลยนะคะ คนคนนี้อ๋อไม่น่าล่ะนางฟ้าถึงบอกว่าเอ่อ เมื่อเมื่อเวลาที่คุณพร้อมอะค่ะเนี่ยคนคนนี้ค่ะเขาจะมาในเวลาที่เหมาะสมนะคะเขาจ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 ะเข้ามาหาคุณเองนะสำหรับสำหรับเอ่อชาวกองที่หนึ่งนะคะแล้วก็ดูตัวคุณนี่มี energy ของคนที่เอ่อ ชอบทำงานนะคะแล้วก็ทำงานหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะคะแล้วก็มีความคิดที่อยากจะแบบพัฒนาตัวเองเนาะอยากที่จะ เดินทางโยกย้ายเนาะเพื่อที่จะไป หาประสบการณ์ชีวิตแล้วก็มีชีวิตที่ดีนะคะในต่างถิ่นต่างแดนเนาะแล้วคนคนนี้ค่ะ เขาจะเข้ามาหาคุณเองนะสำหรับชาวกองที่สองเป็นกำลังใจให้ชาวกองที่สองนะคะได้พบกับคนที่ใช่ได้พบกับความรักที่ดีนะคะประมาณนี้เลยนะก็เป็น energy ที่อ่านได้จากหน้าไพ่นะคะสำหรับชาวกองสองก็เป็นกำลังใจให้คุณนะคะถ้าฟังแล้วใจฟูนะยูมิฝากกดไลค์ฝากคอมเมนต์นะคะแล้วก็แชร์แบ่งปันไปให้เพื่อนของคุณด้วยนะเข้ามาเล่น Pick a card กันนะคะสำหรับคลิปนี้ยูมิไปแล้วนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะสำหรับคุณนะที่เลือกไพ่ใบที่สามนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าคนที่ใช่ของชาวกองสามเนี่ยเขาจะมาเมื่อไหร่นะคะก่อนอื่นมีขอเช็ค energy ของชาวกองสามก่อนนะคะ ว่ากองนี้ใช่กองของคุณหรือเปล่านะคะ ถ้าฟังแล้วพลังงานตรงกับชีวิตคุณช่วงนี้ให้คุณฟังต่อนะคะ แต่ว่าถ้าไม่ตรงคุณลองไปเลือกกองอื่นดูนะ กองนี้อาจจะไม่ใช่กองของคุณนะคะ พี่ไพ่คะเอ่อ energy ของชาวกองสามช่วงนี้เป็นอย่างไรคะ ว้าว Two of Cups เนี่ยค่ะ สองถ้วย มีอะไรอีก Energy ชาวกองสามนะคะ The Emperor มองเห็นไหมเนี่ย เอาโอเค มีอะไรอีกครับผม โอ้สิบเหรียญคุณชีวิตคุณ Energy ดีมากเลยชาวกองสามนะคะ มีอะไรอีกครับ ว้าย The Sun โอ้โห ชาวกองสามชีวิตคุณช่วงนี้ดีมากๆเลยนะคะ ว้าว โอเคค่ะสำหรับชาวกองที่สามนะ ชีวิตช่วงนี้คุณดู happy มีความสุขมาก ไม่ได้เครียดเรื่องงานหรือว่าเงินอะไรเลยนะคะ เหมือนคุณที่เข้ามาดูกองสามเนี่ย ก็คือแบบว่า อุ๊ย คลิปนี้คลิปของยูมิใน feed ขึ้นมาอ่ะไหนลองดูซิไหนคนที่ใช่มาเมื่อไหร่ คลิกเข้ามานะคะ ไม่ได้มีความกังวลใจ ไม่ได้มีเรื่องอะไรอ่ะที่แบบ ที่แบบอ่ะ ทั้งทำให้เครียดให้คิดมากนะคะ ดู energy คุณแบบดีมาก vibration คุณ high คุณแบบเยอะดีมากๆเลยนะ ชาวกองสองบางท่านนะคะอาจจะเกิดในราศีธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ เมษสิงห์ธนูเข้ามาเลือกกองนี้นะ บางท่านอาจจะเกิดเดือนเมษายนนะคะ หรือช่วงปลายปลายมีนาคมนะคะ เข้ามาเลือกกองนี้เนาะ เพราะเห็นเป็นพลังงานของ The Empress ขึ้นนะคะ บางท่านเนี่ยได้เริ่มต้นงานที่ถูกใจนะ เริ่มต้นงานที่ถูกใจอาจจะหางานแล้วก็ได้งานที่ถูกใจทำงานที่มีความสุขอยู่ตอนนี้นะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะลงทุนร่วมหุ้นเปิดกิจการกับเพื่อนสนิทนะคะ หรือว่ารุ่นพี่หรือว่ารุ่นน้องที่เรารู้จักที่เราทำงานด้วยแล้ว happy นะ เห็นเป็นพลังงานของคนสองคนลงมือตกลงทำสัญญาลงทุนทำอะไรร่วมกันนะคะ หรือว่าบางท่านเนี่ยมีพลังงานของอาจจะทำงานในบริษัทเอกชนนะมาทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษามีหัวหน้าผู้ชายที่เป็นชาวต่างชาตินะคะ มีความเป็นไปได้เนาะมีมีเป็นลักษณะนี้ แล้วก็บางท่านเนี่ยทำงานในบริษัทองค์กรที่เป็นองค์กรที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ เป็นตึกค่อนข้างใหญ่เลย แล้วก็เงินเดือนที่คุณได้รับเนี่ยเห็นเป็นสิบเหรียญนะคะ ก็คือเงินเดือนค่อนข้างดีเนาะ มันเป็นเอ่อเพราะว่าเป็นองค์กรต่างชาติเนาะ อาจจะได้แบบฐานเงินเดือนสูงกว่าบริษัทไทยนะคะ ที่เป็นบริษัทของคนไทยนะคะ เห็นเป็นพลังงานนี้ แล้วก็คุณสิบเหรียญน่ะ Emperor อ่ะ อุ้ย The Sun มาอีก โอ้โห ชีวิตคุณดีมากๆ The Sun นะคะ คุณเป็นคนร่าเริงสดใสนะ เป็นที่รักของคนทั่วไป คุณมี energy ของความ เป็นเด็กนะคะ ไปไหนก็แบบพี่คะสวัสดีค่ะ พี่คะสวัสดีค่ะ โอ้เป็นคนแบบร่าเริงนะ เป็นที่รักของทุกคนนะคะ ถ้าใครที่เล่นโซเชียลมีเดียนะคะ มีช่องทางโซเชียลมีเดียของตัวเองค่ะยูมิเชื่อว่าคนตามคนคุณเนี่ย รวมๆกันหลายช่องทางหลักหมื่น up นะคะ บางท่านเป็นหลักแสนนะคะ มีความเป็นไปได้เนาะ เห็นเป็นพลังงานของ The Sun พลังงานของออนไลน์ พลังงานของคนที่มีชื่อเสียงนะคะ แต่ว่าบางท่านอาจจะแบบไม่เล่นโซเชียลเลยค่ะ ทุกอย่างปิด private หมดเลยนะคะ ไม่ได้มีผู้ติดตามเยอะนะคะ อาจจะมีแค่หลักสิบหลักร้อยเฉพาะแบบเพื่อนหรือคนรู้จักนะคะ คุณเป็นคนที่มีชื่อเสียงในสายงานที่คุณทำเนาะ สมมติคุณเป็นอ่า อ่าเป็นคนเขาอะไรขายเซลล์ขายเครื่องมือทางการแพทย์ อ่า มันค่อนข้างเฉพาะเนาะ แต่ว่าถ้าถามว่ารู้จักเซลล์ที่ชื่อพลอยไหมคะ รู้จักคุณพลอยไหมอ๋อ รู้จักน้องพลอย น้องพลอย อ่า คุณเป็นคนที่มีชื่อเสียงในสายงานที่คุณทำนะ บางท่านคุณ ที่เข้ามาเลือกกองที่สามเนี่ยอาจจะเป็นคุณที่ชื่อคุณพลอยก็เป็นได้นะคะ เข้ามาเลือกไพ่กองที่สามนะ ถ้าพลังงานตรงอ่ะยูมิฝาก คอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าตรงกับคุณเนี่ยให้ฟังต่อนะโอ้ยยูมิมองว่า energy ชาวกองสามดีมากเลยนะคะอ่า แล้วเรามาดูกันคำถามสำคัญนะคะนางฟ้าคะชาวกองสาม energy เขาดีขนาดนี้นะคะ อยากทราบว่าแล้วคนที่ใช่จะมาหาชาวกองสามเมื่อไหร่คะนี่นางฟ้าคะคนที่ใช่มาหาชาวกองสามเมื่อไหร่คะ โอ้ยคุณ energy อะไรจะดีขนาดนี้ชาวกองสามคุณงานก็ดีเงินก็ดีมีชื่อเสียงอีกอ้าวคนที่ใช่ค่ะ จะมาหาชาวกองที่สาม within the next few weeks นะคะ ก็คือภายในไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ โอ้โห คุณจะดึงดูด energy ความรักดีๆ เข้ามาแล้วนะสำหรับชาวกองที่สามนะคะวุ้ย ภายในไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้นะคะเพราะ energy คุณ high vibe high vibration มาก ๆ เลยนะคะพลังงานดีคนดีๆ คนที่ใช่ก็จะเข้ามาเร็วขนาดนี้เลยนะคะ อุ้ยถามพี่ไพ่กันต่อนะ ชาวกอพี่ไพ่คะสำหรับชาวกองที่สามแล้วอะค่ะ คนที่จะเข้ามาคนที่ใช่ของชาวกองสามเนี่ยเขามีลักษณะเป็นยังไงคะ คนที่ใช่ของชาวกองที่สามลักษณะเป็นอย่างไรคะ Page of Wands นะคะ มีอะไรอีก วู้ The Empress โอ้โห โอ้โห Energy ดีมากนะคะใครอีกครับ ใครอีก The Hermit นะ ฟู Three of Wands นะคะ Three of Wands โอเคค่ะ สำหรับชาวกองที่สามนะคะ ถามว่าคนที่ใช่ของชาวกองที่สามเขามีลักษณะเป็นยังไงนะคะเห็นเป็น energy ของธาตุดินกับธาตุธาตุไฟนะคะเขาอาจจะเป็นชาวธาตุดินเนาะพฤษภกันมังกรนะคะเขาอาจจะเป็นชาวราศีกันนะคะราศีกันนะแล้วก็เห็นเป็นพลังงานไม้เท้าขึ้นเขาอาจจะเกิดในราศีธาตุไฟธาตุไฟนะคะเช่นเดียวกับคุณนะเมษสิงห์ธนูนะคะเมษสิงห์ธนูคือเออไม่มองว่าคนคนนี้เนี่ยคนเป็นคนค่อนข้างที่จะเอ่อมีความรู้นะคะมีความรู้ในที่นี้เหมือนกับแบบเป็นผู้คงแก่เรียนนะคะชอบชอบที่จะศึกษาหาความรู้นะคะชอบที่จะศึกษาหาความรู้เนาะเอ่อด้วยด้วยความที่เขาเป็นพลังงานธาตุดินนะคะเขาอาจจะค่อนข้างที่จะอาจจะเป็นคนไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่นะคะแต่ว่าดูเป็นคนแบบสุขุมนุ่มลึกเนาะแล้วก็มีพลังงาน The Empress ประกบขึ้นมาอีกนะคุณคิดดูคนที่เขามีลักษณะแบบเอ่อภูมิฐานเป็นผู้ใหญ่นะคะแล้วก็ถามว่ามีเงินไหมมีคนนี้มีเงินนะคะมีเงินเนาะบางบางบางคนคนคนนี้เขาเป็นเจ้าของกิจการด้วยนะคะถ้าคุณเป็นผู้ชายมาดูคลิปนี้นะคะก็คือผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเพียบพร้อมอุดมสมบูรณ์ไปเลยนะคะทั้งหน้าหน้าตาเนาะอ่ะคุณดูนะคะหน้าตาสวยงามเลยนะคะจากหน้าไพ่เนาะเอ่อเป็นคนเอ่อหน้าตาหน้าตาดีนะคะการเงินดีนะคะดีแน่นอนอุดมสมบูรณ์ขนาดนี้นะคะแล้วก็เป็นคนที่เอ่ออาจจะเป็นเจ้าของกิจการนะคะเจ้าของกิจการเนาะเห็นเป็นพลังงานเพราะเป็น The Empress ขึ้นมาเลยนะคะ เอ่อแล้วก็ดูเป็นคนที่เห็นพลังงานของเด็กถือไม้เท้าขึ้นเนาะดูเป็นคนที่เอ่อถ้ามีไอเดียโปรเจกต์อะไรอะค่ะก็ค่อนข้างที่จะกระตือรือร้นที่จะลงมือทำนะถ้าคุณได้คุยกับเขาเขาอาจจะได้ลงมือทำอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับ passion กับของเขานะสมมติเขาชอบชอบทานกาแฟหรือว่าชอบหรือว่าตอนนี้เขาอาจจะมีร้านกาแฟของตัวเองอยู่แล้วนะแต่ทีนี้เขาไปสนใจเรื่องแบบเฮ้ยอยากขายกาแฟมะพร้าวเอออยากขายกาแฟมะพร้าวอ่ะเขาคิดไอเดียนี้คิดได้ละอ่ะเนี่ยเขาอาจจะเพิ่งลงเริ่มลงมือทำแล้วเริ่มไปหากาแฟมะพร้าวมาขายแล้วนะคะคุณได้คุยกับเขาคุณอาจจะแบบอ้าวเขาทำเขาเอาอันนี้มาขายเหรออะไรเงี้ยประมาณเพิ่งจะเอาของมาลงอะไรประมาณนี้ค่ะก็คือเขาได้เริ่มต้นลงมือทำเอ่อสิ่งที่เขาอยากจะทำที่มันเกิดมาจากแบบไอเดียความคิดสร้างสรรค์ของเขาแล้วนะคะแล้วก็ไพ่สามไม้นะคะ เห็นเป็นพลังงานของการรอคอยแล้วก็ทางไกลนะคะทางไกลมีความเป็นไปได้ว่าคนคนนี้เขาอาจจะอยู่ไกลจากคุณนะคะไกลจากคุณในที่นี้หมายความว่าเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะได้รับการติดต่อจากเขามาทางช่องทางของออนไลน์นะคะออนไลน์เนาะสมัยนี้ก็จะเป็นแบบออนไลน์นะคะเห็นเป็นพลังงานของทางไกลขึ้นบางคนเขาอาจจะไม่ได้อยู่ใน area เดียวกันกับคุณในจังหวัดเดียวกันกับที่คุณอยู่นะคะอาจจะอยู่ต่างจังหวัดนะคะหรือว่าอยู่ต่างประเทศนะคะมีความเป็นไปได้เนาะก็เห็นเป็นพลังงานของการที่จะต้อง ติดต่อสื่อสารนะคะกับคนทางไกลนะคะ โดยรวมแล้วเนี่ยเอ่อ energy ของคนคนนี้ก็คือก็ดีเช่นเดียวกันนะไม่ไม่ได้มีไพ่เสียเลยทั้งคุณและเขานะ คุณ energy คุณ high vibration มากเลยนะ แล้วก็คนคนนี้ค่ะ โอ้โห มาภายใน within a next few week เนี่ย ไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้คุณจะได้เจอคนลักษณะนี้แล้วนะคะ ถ้าคุณได้เจอคนลักษณะนี้แล้วนะ ก็ให้เล็งไว้เลยว่าแบบ เอ๊ะ เป็นคนที่ใช่สำหรับฉันหรือเปล่านะคะอุ้ยดีใจกับชาวกองสามด้วยนะคะ คน energy ดีอย่างคุณนะต้องได้เจอคนที่ใช่คนที่ energy ดีเช่นเดียวกันนะคะถ้าทั้งสองคนได้เจอกันนะคะ ก็ขอให้เป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ดีเนาะ ถ้าฟังแล้วพลังงานตรงฟังแล้วคุณเจอเขาแล้วกลับมาคอมเมนต์บอกเพื่อนๆ กลับมาคอมเมนต์บอกยูมิหน่อยนะ โอเคค่ะก็ยินดีด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้เป็นความรักที่ดีนะคะสำหรับคุณนะชาวกองสามสำหรับคลิปนี้ค่ะยูมิมีเท่านี้นะคะ พบกันได้ใหม่คลิปหน้านะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย